ถ้าพี่ครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
พี่ขอปฏิเสธ
เออ
อ่า
เดี๋ยวเพิ่งรีบปฏิเสธเลยค่ะ
ก็งานวันนี้นะครับเป็น ซีวิท X พี พี Fin Party นะครับผมก็เป็นกิจกรรมพิเศษครับที่ทางซีวิทจัดให้แฟนๆเนี่ยแล้วก็ผู้โชคดีเนี่ยมาได้เจอพีกันครับผมแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตครับ
ครับ ปาร์ตี้จริงๆเพราะว่าได้มีการทำกิจกรรมร่วมกับแฟนๆมีการร้องเพลงด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับผมก็สนุกมากๆครับแล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางซีวิทก็ได้จัดขึ้นครับผมให้พีได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆครับก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นเป็นอีกงานหนึ่งที่แบบเราประทับใจแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยครับแล้วก็ซีวิทเนี่ยมีรสชาติใหม่ด้วยครับศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลรสส้มครับ
เออเอาใจคนที่รักษาสุขภาพโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็หนึ่งขวดเนี่ยมีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เรียกว่าหน้าร้อนแบบนี้กินแล้วคือ
สดชื่นแน่นอน
เออ
แน่นอน
น้ำตาลสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะ
น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยครับแล้วก็วิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเท่ากับกินส้มเนี่ยหลายกิโลเลย
เห็นว่ากิจกรรมในวันนี้มีแบบแฟนๆเป็นการแบ่งทีมแบ่งทีมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ครับ
เป็นยังไงครับ
ก็จะแบ่งทีมกันเล่นเกมเนี่ยแหละครับผมก็จะเป็นกิจกรรมมีเกมให้แฟนๆได้ได้ร่วมสนุกกับเราด้วยอย่างเงี้ยครับ
จะมี moment ดีๆเมื่อกี้บนเวที
อืมครับผม
ได้อ่านความในใจต่อหน้าพีพีทั้งที่แบบปกติเราจะไม่ค่อยเจอ moment แบบนี้เนาะเป็นไงบ้างเมื่อกี้ตอนที่เขาขึ้นไปอ่านให้ฟัง
ครับ ก็ดีใจครับแล้วก็ประทับใจที่เหมือนแฟนๆเขาก็ตั้งใจมามามาทำสิ่งนี้ด้วยกันแหละจริงๆวันนี้อากาศร้อนมากแล้วก็ก่อนหน้าที่จะเข้างานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ที่แสงแดดยังออกเงี้ยครับผมก็ร้อนมากเขาก็มานั่งรอเรากันแล้วก็จริงๆแบบประทับใจทุกๆ
จริง อืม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 
moment เลยไม่ใช่แค่ทุกคนที่มาอ่านการ์ดนะครับผมหมายถึงทุกๆคนที่อยู่ในงานด้วยครับ
มีความซึ้งไหมเพราะว่ามันเป็นแบบ
คือ
ก็ซึ้งนะหนูก็จะร้องไห้อยู่แต่ว่าแบบ
เซอร์ไพรส์เนาะ เออ
อ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องไปงานต่อไงเดี๋ยวงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบ
เออ เห็น เห็นว่ามีแฟนๆคนไทยแล้วก็มีต่างชาติมา
ใช่ครับ
ร่วมให้กำลังใจเราด้วยครับ
ใช่ครับผมก็ช่วงนี้เหมือนแฟนๆต่างชาติเขาก็ไปบินมาเจอตามอีเวนท์ที่ไทยเยอะขึ้นครับ
อืม ได้มีการแบบว่าทักทงทักทายอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับแบบว่าเขาแบบเข้ามาขอถ่ายรูปอะไรอย่างงี้แบบได้พูดคุยกันไหมเขาว่าไงบ้าง
ครับ ก็มี ก็มีครับผมก็มีเขามาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาตั้งใจแบบเดินทางมานะแบบตั้งใจที่จะมาเจอเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเราเราปลื้มใจเหมือนกันเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งที่ที่เรา ทำงานตรงนี้มันจะมาถึงจุดที่แบบเออคนที่รักเรามันไม่ได้มีอยู่แค่ในนี้แล้วแต่ว่ามันมีแบบทุกๆที่ทั่ว
อืม ทั่วโลก
ก็บินมา
โลกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอ่ะให้พี่ฝากถึงอันนี้ก่อนก็ได้ครับกับรสชาติใหม่ครับ
ได้ครับ ได้ครับผมยังไงก็ฝากนะครับซีวิตนะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลนะครับเอ่อรสส้มนะครับรสใหม่รสส้มนะครับหนึ่งขวดมีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับช่วงนี้งานก็แน่นเหมือนเดิม
ก็กลับมาแน่นแล้ว
ดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
กินซีวิตค่ะ
เออ แล้วก็เลยสดชื่นแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วย
แล้วก็แบบกินปุ๊บสดชื่นก็พร้อมลุยงาน
อืมได้มีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างไหม
ก็มีครับจริงๆช่วงก่อนหน้านี้ก็ทุกคนก็อาจจะเห็นพี่หายไปช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่พี่ตั้งใจพักด้วยแหละครับผมก็คุยกับพี่ๆทีมไว้ว่าเออหลังจากที่เราแบบลุยตั้งแต่ fan meeting กันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเราขอช่วงพักช่วงหนึ่งละกันให้พี่ได้ไปพักบ้างอะไรเงี้ย
ครับได้สบายอิ่มใจเลยไหมครับบอกว่าได้พักผ่อนแบบว่าเต็มที่แบบไม่ได้
ก็ยาวๆครับผมก็ได้พักอยู่ช่วงหนึ่งครับ
อืม ครับอ่ะพี่ขออนุญาตถามถึงที่พีพีเคยให้สัมภาษณ์กับ กับว่าอยากเห็นมิลลีร้องเพลงบนเวที เอ็ม ยู ทีแล้วก็อยากร้องเพลงด้วย
ครับ
แล้วแม่ปุ้ยก็มาตอบแล้ว เป็นไงบ้างครับเขาได้มีการทักทายอย่าง
หนูสัมภาษณ์แต่ปีที่แล้ว
เออแต่ว่าแฟนคลับแคปมาว่าเออปีนี้อาจจะได้เห็นพีพีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ก็ไม่รู้เลยอ่ะพี
เขาติดต่อไป่อย่างเขาติดต่อไป
เขาติดต่อมาหรือยังก็ไม่รู้ถามคนนู้นสิ
เออ <laughs> ทำไมถึง
เขาติดต่อมายังคะ
มีการพูดคุยเออ
มีการพูดคุย
ทำไมถึงอยากขึ้นไปร้อง เอ็ม ยู ที อ่ะ
คือช่วงนั้นมันเป็นที่สัมภาษณ์ลงนิตยสารใช่ไหมครับช่วงนั้นคือวันก่อนหน้านั้นอ่ะพีได้มีโอกาสดู เอ็ม ยู ที ซึ่งเป็นครั้งแรกของพีเลยที่พีได้ดู
อ๋อ ก็คือ
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเวทีที่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ถ้ามีถ้ามีโอกาสอยากจะลองไปขึ้นเวทีอย่างงี้สักครั้งดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
อืม แล้วอยากเธอโชว์ performance อะไรครับ ในบนเวที
เออ
คือยังเขายังไม่สรุปเลยครับ
ไม่ไม่อันนี้หมายถึงสิ่งที่เราคิดอยากไปโชว์อะไรบนเวทีเพราะว่าเราเห็นเห็นมิลลีไปอย่างเงี้ยเราก็อยากขึ้นไปใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ครับก็จริงๆพี่ว่ามันมันมันคงเป็นเพลงที่เหมาะกับทีมงานมั้งครับผมก็ต้องดูว่าทีมงานปีนั้นอ่ะมันมันมันมีธีมอะไรมาอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ตีโจทย์จากปีนั้นแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเราลงไปในเพลง
อืม ส่วนตัวเป็นคนชื่นชอบหรือดูนางงามมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ก็ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นการประกวดอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม เห็นสัมภาษณ์ไปเป็นปีกว่าแล้วเห็นแม่ปุ้ยมาคอมเมนต์ชื่นใจไหมว่าเออเขาก็อยากมีการเปิดโอกาสให้หนูอยากขึ้นไปร้องปีนี้อะไรเงี้ย
ก็ดีใจดีใจครับผมดีใจที่แบบเหมือนพี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอ็นดูด้วยแล้วก็ให้โอกาสเราด้วยครับผมก็ดีใจมาก
แล้วปีนี้รูปแบบการประกวดมันแบบว่าใหม่ด้วย
ๆครับ
นางงามเยอะด้วยอาจจะได้ลุ้นกันอีกทีเนาะ
ได้ครับก็ยังไงรอติดตามแล้วกันนะครับว่าว่าจริงๆแล้วเอ่อจะไปที่เวทีวันไหนอะไรยังไงครับ
โอ้ย
แต่แสดงว่ามีโอกาสแน่นอนแล้วถ้าอย่างนี้พีพี
หนูไม่รู้หนูปวดหัว
เออหนูไม่รู้
เคลียร์คิวให้แล้วใช่ไหมอ่ะ
ขอซีวิตหน่อย
<laughs> แต่จริงๆก็ ถ้าเกิดสมมติว่ามีคิวว่างตรงเป๊ะเราก็พร้อมเต็มที่เลยเนาะ
พร้อมครับเต็มที่ครับ
แต่แฟนแฟนคลับเราเข้าไปเชียร์แล้วนะแฟนคลับพีพีนะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันก็
เออ
อยากไปเหมือนกันครับ
ก็ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งรอดูเซอร์ไพรส์เนาะอ่ะ
ครับผม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง fan meet ต่างประเทศ
ครับ
ตอนนี้เตรียมการอะไรกันไปถึงไหนแล้วพีพี
ก็จริงๆช่วงช่วงนี้ก็บีคิวบิวกิ้นอาจจะยุ่งยุ่งนิดนึงแล้วก็มีคิวพีด้วยครับผมช่วงนี้ก็พยายามเคลียร์งานกันให้หมดแล้วก็จะเริ่มซ้อมกันแล้วครับแต่ว่าด้วยตัวงาน fan meeting ครั้งนี้มันมันจะค่อนข้างจะแตกต่างจากสิ่งที่พี่บิวกิ้นเคยทำมาที่ที่ประเทศไทยครับผมพอมันเป็นสเกลแบบว่าที่เมืองอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะทำให้มันดูมีความเป็น fan meeting มากขึ้นด้วยครับผมมีการแบบพูดคุยหรือคุยเล่นกับแฟนๆมากขึ้นด้วยครับก็
จะได้เห็น part โชว์แต่ละคนไหมครับ
ก็ยังยังคงมี part โชว์อยู่ครับผมแต่
เราพูดคุยอะไรกันเรียบร้อยแล้วปะ
พูดคุยอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็มีการสรุปเพลงหรือว่าสรุปโชว์อะไรต่างๆไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
แต่เรื่องรายละเอียดว่าไปแต่ละเมืองแต่ละเมืองแต่ละประเทศเนี่ยจะใส่ความเป็นกิมมิคของประเทศนั้นเข้ามาด้วยไหมในโชว์ของเรา
ก็จะพยายามทำทำให้ได้มากที่สุดเหมือนกันครับ
อืม
จริงๆมี feedback จากแฟนคลับที่ต่างประเทศนั้นๆเรียกร้องมาบ้างไหมฮะว่าคอมเมนต์มาว่าอยากจะเห็นพีพีหรือบีบิวกิ้นเป็นแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็มีนะครับผมมีบางคนก็บอกว่าเอ้ยเพิ่มรอบได้ไหมเขากดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยตารางของเราด้วยที่เราแบบเรามีงานล่วงหน้าไว้แล้วด้วยอะไรเงี้ยตารางของบิวกิ้นด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะ match กันยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็พยายามพยายามครับที่จะทำให้ได้ครบทุกๆอย่างด้วย แล้วก็พยายามจะเพิ่มเอ่อหลาย ๆ ประเทศเข้าไปด้วยครับ
อันนี้หลังจากนี้ก็จะเห็นแบบว่ารับงานน้อยลงเพื่อไปทุ่มใจกับการซ้อม on tour ที่ต่างประเทศ
ใช่ ใช่ครับผมก็จะก็ช่วงนี้ก็จะหลังจากทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะไปซ้อมครับ
อย่างหลังประกาศโปรเจกต์ออกไปมันเป็นลักษณะโปรเจกต์ world tour ในเอเชียเนาะ
ครับ
มันจะมีต่างประเทศอื่นๆที่แบบไปไกลกว่านี้ไหมแบบว่าไปลักษณะเหมือน world tour เลยไปทั่วทั่วโลกเลยอะไรเงี้ย
ก็ที่จริงในในในเอเชียเนี้ยก็จะมีอีกครับผมหลังจากที่ประกาศไปแล้วก็เดี๋ยวจะรออัปเดตจากทางโซเชียลมีเดียของทาง
อืม
พี พี KRIT Entertainment แล้วก็ Billkin Entertainment ครับ
แต่เรื่องเวลาก็คือไม่ได้เนอะไม่ไม่สามารถเพิ่มรอบได้จริง
อืมมาสามารถพูดรอบได้จริงๆ
แต่ละประเทศ
เราพยายามกันแล้วเราพยายาม work เรื่องสิ่งนี้กันแล้วครับ
ๆอืมโอเค
อ่ะอีล่าสุด
ครับ
ภาพออกมาแฟนคลับกรี๊ดกันแบบบ้านแตกมากเกิดอะไรขึ้นในขี่หลังบิวกิ้น
เออ
ขาเจ็บ
ถ้าขาเจ็บจริงไหม
<laughs> ขาเจ็บจริงไหม
ก็ไม่ก็วันนั้นก็เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นขาล้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ขาล้าแล้ว ก็เห็นเขาเดินมาพอดีก็เลยกระโดดขึ้นไปเลยแล้วเขาก็บอกให้เขาแบกไปที่รถได้ไหมเขาก็แบกให้
เออ
อ่ะอ้อนเขายังไงถึงเขายอมแบก
บอกว่าเธอเธอแบกไปที่รถหน่อยได้ไหมเจ็บขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกก็ได้สิอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้เขาไม่ได้บ่นใช่ไหมว่าหนักจังอะไรอย่างเงี้ยไม่บ่นนะ
เขาก็ไม่ได้บ่นครับผมเขาเขาก็น่ารัก
เออ อืม
จริงๆเรามี moment แบบนี้กันบ่อยๆไหมแบบไม่บอกกันล่วงหน้าเลยรู้สึกว่าอยากจะช่วยให้ทำอะไรก็บอกเป็นจัดการ ตรงนั้นเลยก่อนหน้าเลย
ก็ที่จริงก็ก็หลายๆ moment แหละครับผมบางครั้งแบบเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาทำตัวน่ารักน่ารักไง แล้วเขาทำตัวแบบ
อืม
เอ่อดื้อๆอะไรเงี้ยก็ไม่แบบก็ต้องแบบดุเขานิดหน่อย
เออ เขาเรียกว่าคุมนิดหน่อย
คุมนิดหน่อย
เออรู้ไหมครับว่าคลิปที่อันนั้นมันจะเป็นไวรัลที่ทำให้แฟนๆได้ฟินกันแบบว่าแชร์กันเยอะมากเลย
ก็ที่จริงไม่รู้ด้วยครับว่ามีคนถ่ายจริงๆก็แบบเออเหมือนเหมือนเราเดินไปหลังเวทีพอดีแล้วคราวนี้แบบเราเราก็เจ็บเท้าเพราะรองเท้านั้นมันใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็เลยกระโดดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม เนอะ
พี่ๆเขาคงเห็นพอดีเขาคงหยิบขึ้นมาถ่าย
แล้วหลังจากนี้จะเจ็บเท้าบ่อยไหมครับ
ก็บางเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเคไหมโอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ